เรื่องของอนาคตเราไม่รู้ครับแต่ณวันนี้เราทำให้ดีที่สุดก็พอ ถ้าสมมุติวันหนึ่งข้างหน้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆผมจะได้ไม่ต้องเสียดายว่าเฮ้ยรู้อย่างนี้เราพยายามอีกนิดนึงก็ดีทำไมเราไม่ลองทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยตั้งใจทำให้ดีที่สุดตั้งแต่วันนี้เลยแล้วพอวันข้างหน้าถ้าสมมติมันไปต่อด้วยกันไม่ได้จริงๆผมก็คงไม่เสียดายว่าผมทำเต็มที่แล้ว
และในที่สุดเราก็ไป
ใช่ค่ะแล้วก็ไปด้วยเรื่องราวที่เราสองคนยังคาราคาซังอยู่ตรงนั้น
ค่ะประเทศที่เลือกไปใครเลือกให้คะ
อ๋อเหรอ
ผมเลือก
ให้พี่นิวเลือกให้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกออสเตรเลีย
เพราะว่าเวลามันใกล้กับบ้านเรา
ตอนที่หนูไปอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งนะคะหนูก็รู้ตัวเองแล้วแหละค่ะว่า มีเขามันดีกว่า ก็เลยเหมือนแบบ
หนูไปเจออะไรที่ต่างประเทศ
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูตอนนั้นหนูก็อยู่คนเดียวเราได้ใช้ชีวิตคนเดียวอย่างที่เราต้องการละจริงๆละ
อืม
เราก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันดีจริงๆนะแบบเวลาที่เราเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูหันมาทีไรหนูก็เจอเขาตลอดค่ะต่อให้หนูอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลหรือเครียดหรืออะไรอ่ะหนูโทรหาเขาเขาไม่เคยไม่รับถึงไม่รับเขาโทรกลับมาตลอดมันเลยทำให้เรารู้ว่าการมีเขาเนี่ยแหละมันดีแล้วก็เลยเหมือนแบบกลับมาเป็นปกติกลับมา
อืม
100% ละเหมือนเดิมละดี
อืม
ผมก็มองว่ามันก็แปลกนะครับคือปกติเวลาความสัมพันธ์ที่มันยิ่งห่างกันยิ่งไกลกันนะมันจะยิ่งโอกาสที่มันจะกลับมามันยากมาก
กว่า ใช่ใช่
ใช่
แต่อันนี้มันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็ดีที่รู้ตัวไวนะพี่ว่ามีคนเยอะมากค่ะที่เห็นคนบางคนมีค่าที่สุดตอนหลุดมือ
ใช่ ใช่
ตอนอยู่ด้วยกันเราจะไม่ค่อยได้เห็นคุณค่าเท่าไหร่แต่ก็ยังดีที่นิวก็เป็นคนที่ก็ชัดเจนและก็เป็นคนมั่นคง
ใช่ค่ะ
เคยมีไหมในช่วงที่แบบเลือกที่จะห่างกันบ้างอย่างเงี้ยนิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วมีคนเข้ามาจีบแล้วเราแบบ หรือว่าจะลองคุยวะเช่นกันกับนิวด้วย
ผมไม่เคย
ไม่เปิดโอกาสเลยมีคน
ก็ตกลงว่าเลิกกันประมาณครึ่งวันนะครับ
มัน
มันครึ่งวันมันเปิดไม่ทัน
ไม่ทัน
แล้วพอแบบตัดสินใจกลับมาคุยกันผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น
หนูก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะว่าต้องไปคุยกับใครเพราะว่าเราไม่ได้เลิกกันเพราะคนอื่นเราเลิกกันเพราะหนูเองด้วยซ้ำแล้วหนูก็ยังไม่ได้ไม่รักเขาหนูก็ยังรักเขาอยู่
ค่ะ ค่ะ
นิวรู้สึกได้ตอนไหนคะวันไหนที่รู้สึกว่าเขากลับมา100%แล้ว
มันจะมีเหตุการณ์วันหนึ่งที่เขาเปิดเพลงคริสต์มาสนะครับ คือปกติเวลาอารมณ์ดีจะเปิดเพลงคริสต์มาส
อืม
ทุกวัน
ค่ะ
Jingle Bell อะไรเงี้ยมีเป็น playlist
ทุกวัน
ค่ะ
หมายถึงว่าไม่ต้องเป็นเทศกาล
เออใช่ใช่
ไม่จำเป็น
อ๋อต่อให้ไม่ใช่คริสต์มาสก็เปิด
ใช่ครับ
ใช่หนูฟังแล้วหนูมีความสุขค่ะพี่
แล้ว
อืม
ช่วงที่มีปัญหากันเขาไม่เปิดเพลงเลยประมาณแบบ2 เดือน3 เดือน
ค่ะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาแบบเปิดเพลงคริสต์มาสแล้วก็เต้น ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเควันนั้นแหละ
อ๋อ
วันนั้นแหละคือวันที่
มันหายแล้วมัน
กลับมาแล้ว
ใช่แล้ว
หายแล้ว
กลับมาแล้ว
มันหายแล้วอ่ะนะ
ยายนี่มันกลับมาบ้าเหมือนเดิมแล้ว
เออ มันกลับมาแล้ว
ค่ะ
คริสต์มาสทุกวัน
แต่ได้ข่าวว่าประเทศไทยออสเตรเลียก็แค่ปากซอยใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้เอาเวลาถ่ายละครไปนะครับ ไปตอนช่วงพักกอง
เขาบ่อยไหม
ปีหนึ่ง4-5 รอบได้เลยค่ะ
บางครั้งก็ไปเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะบอกหนูว่ามีของมาส่งข้างล่างให้หนูลงมารับหน่อยหนูก็บอกก็ฝากไว้ที่ reception ก็ได้เดี๋ยวหนูไปเอาพรุ่งนี้เพราะหนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จเขาก็ยังยืนยันว่าต้องลงมาเอาเลยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ หนูก็เริ่มแบบจะให้หนูลงไปทำไมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็ไปเอาก็ได้อะไรเงี้ย สรุปเขาก็จนละจนหมดหนทางที่จะ หลอกล่อหนูแล้วก็เลยบอกว่าอยู่ข้างล่าง
อา
ลงมารับหน่อย
คือโดยส่วนใหญ่เวลาที่เราเห็นคู่ที่เขามีวัยที่ค่อนข้างต่างกันอะเรามักจะถามถึงเรื่องของปัญหาระหว่างวัยแต่ไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้เหมือนกันว่าเพราะบังเอิญว่านิวผ่านช่วงวันและวัยนั้นมาแล้วก็เลยเป็นคนที่เข้าใจว่าตอนนั้นนาวต้องการอะไร
ตอนที่ผมผ่านมันมาได้มันก็ไม่ง่ายครับแต่พอเราผ่านมันมาได้เรามองย้อนกลับไป มันก็แค่นี้เองแต่ณวันที่เขาเจอเขาก็คงมีความรู้สึกเหมือนเราในตอนนั้นว่ามันทำไมมันยากมันจะผ่านไปได้ยังไงแล้วถ้าเกิดเราไปบอกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันง่ายมากเลยเดี๋ยวเธอก็ผ่านมันไปได้เขาก็จะยิ่งแบบเธอไม่เข้าใจฉันเธอไม่เป็นฉันเธอไม่รู้หรอกผมก็เลยจะแค่แบบไกด์ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอคืออะไรแล้วพอมันเกิดขึ้นเขาก็จะตั้งรับแล้วก็จะเรียนรู้แล้วก็ให้เขาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ ซึ่งหนึ่งในปัญหาตอนนั้นเนี่ยมันคือการเปลี่ยนไปของเรื่องงานด้วยเปล่าคะเพราะ
หลักๆเลยค่ะถ้าให้พูดตรงๆก็คือเรื่องงาน
อืม
จริงๆนะวันนี้เราคงไม่สามารถบอกว่าวงการนั้นอาชีพนี้ไม่มั่นคงมันก็
อืม ค่ะ
ผมว่าโลกวันนี้ไม่มีอะไรมั่นคงเลยเรารับกับความเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ยังไงณตอนนี้ที่บอกว่านักแสดงแบบงานน้อยลงมาก
ถูก อืม
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับพี่มันมีคลื่นลูกใหม่มาแทนคลื่นลูกเก่าเสมอ
อืม
แล้วเราก็เคยคิดอยู่แล้วแหละว่าวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้น
อืม
เราก็จินตนาการเอาไว้แล้วก็พูดคนเดียวเสมอว่าวันนั้นมันเกิดขึ้นเราจะรับมือกับมันยังไง
<laughs> ค่ะ
แต่พอความจริงที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราคิดไว้มันเทียบกันไม่ติดเลยครับเหตุการณ์จริงแย่กว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะเลยครับข้อเสียการเป็นนักแสดงทักษะอย่างเดียวที่เรามีติดตัวคือการแสดงซึ่งมันเอาไปใช้ทำอาชีพอื่นไม่ได้คนที่เล่นละครมาทั้งชีวิตอยู่ดีๆมีผู้ใหญ่เดินมาบอกว่าคุณต้องหาอาชีพเสริมแล้วนะ
ใช่ โหดกว่าไหมอืม
อ๋อแล้วจริงเหรอเขามีสิ่งนี้เกิดขึ้นเหรอ
ใช่ ใช่ครับผมถ่ายละคร7วัน24ชั่วโมงมาจะ20ปีแล้วอยู่มาวันหนึ่งมาบอกผมแบบนี้ ผมแบบก็ช็อกแล้วผมต้องทำยังไงกับมันน้องก็เจอด้วยผมก็เจอด้วยน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่เกิดเรื่องด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ไปหมดเลยแต่โชคดีอย่างหนึ่งที่ผมเป็นคนที่แบบวางแผนไว้จะไม่ฟุ่มเฟือยจะไม่สร้างหนี้
อืม
จะไม่แบบใช้จ่ายเกินตัวหรืออะไรเงี้ย
วางแผนทางการเงินเอาไว้
ใช่ครับก็เลยแบบได้รับผลกระทบที่ไม่ได้เยอะมากเลยครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
จริงๆหนูตัดใจแล้วก็ปลงไปแล้วค่ะใช่
ที่ไปเรียนเนี่ยครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เราวางแผนกันไว้ว่าแบบ
อ๋อ
ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีงานในวงการบันเทิง
ค่ะ
เรากลับมาทำร้านกันแล้วใครจะเป็นคนทำขนม
ใช่
สิ่งที่หนูไปเรียนคือ
อะไรเงี้ย
ไปเรียนเชฟขนมหวานค่ะคือหนูมีความฝันอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะว่าหนูอยากมีร้านขนมเป็นของตัวเองณวันนั้นที่ตัดสินใจจริงๆอ่ะเพราะว่าเราว่างงานละครมันลดน้อยลงไปจริงๆค่ะนักแสดงเนี่ยไม่ใช่ความฝันของหนูอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นแต่ความฝันของหนูอะคือทำขนม
อา ค่ะ อาๆค่ะ
งั้นหนูขอไปตามความฝันของหนูแต่พี่นิวก็จะบอกเสมอว่าเราก็ทำขนมด้วยได้เราก็รับงานด้วยได้นะหนูก็บอกหนูก็ยังรับอยู่
ค่ะ อา
โดยเฉพาะถ้างานมาจากพี่ฉอดห้ามปฏิเสธนะครับ
แต่คือ
มี plan ในเรื่องการแต่งงานไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะด้วยหนูเนี่ยไม่อยากแต่งงานอยู่แล้วไม่เคยมีภาพตัวเอง แต่งงานตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
พี่นิวล่ะคะมีภาพ plan ในการแต่งงาน
ผมเคยวาง plan ครับแต่มันเลย plan มานานมากแล้วก็เลยไม่ได้วางแล้วครับทุกวันนี้ถามว่างานแต่งงานจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นที่สุดพูดตามตรงมันก็ค่อนข้างสิ้นเปลืองด้วยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้เป็นการการันตีว่าชีวิตคู่ของเรามันจะมีความสุขมากกว่าเดิมหรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมยังไงโชคดีตรงที่
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ผมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่น้องเข้าใจ
คุณแม่
ถามคุณแม่เลย
ไหนคุณแม่ก็อยู่นี่
ค่ะ
รู้สึกไงฮะ
ไม่เลยค่ะ
เฉยๆอ่ะ
ค่ะแม่แล้วแต่เขาเลยแม่ยังคุยกับนาวเลยว่านาวแม่ว่ามันสิ้นเปลืองคนเราอะถ้าจะอยู่ด้วยกันมันไม่ได้การันตีด้วยกันที่ว่าแต่งงานอยู่ด้วยกันมันอยู่ที่ความเข้าใจของเราที่เราแบบจะไปด้วยกันจะอยู่ด้วยกันอย่างเขาแม่ก็เพิ่งจะรู้ว่าเขามีปัญหาเพราะว่าพี่นิวจะทำตัวแบบเหมือนปกติเลยไม่เคยรู้เลยว่าเขามีปัญหากันมาแต่นาวจะพูดอยู่ตอนที่นาวจะไปเรียนแม่ถ้าเกิดหนูทิ้งพี่นิวไปทำไงเธอจะโดนฉันนะสิ
เขาเรียกว่าอะไรนะเกริ่น
เขาเกริ่นไว้แต่แม่รู้สึกเสียใจนะแต่ว่าถ้าเป็นทางเลือกของเขาบอกเธอจะโดนฉันหนักอะสิ
เอาละสิ
เอาสิน่ารักจ้ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีสูตรสำเร็จแล้วก็ไม่มี pattern
ใช่ค่ะ
แล้วแต่แล้วแหละ
แห่งความสมบูรณ์แบบใดๆทั้งสิ้นเห็นบอกว่ามีอะไรอยากคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอด
จริงๆหนูเตรียมแล้วนะคะว่าหนูจะมาถามอะไร
ค่ะ
คือหนูจะมาถามเรื่องวันที่หนูเป็นบ้าค่ะ หนูเป็นอะไรคะ
เรานั่งฟังกันไปเรื่อยๆค่ะเราจะรู้ว่าบังเอิญว่าตอนนั้นน้องนาวกำลังผิดหวังจากบางเรื่องเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งที่ค่อนข้างแรงมันก็เลยทำให้เราแอบผ่านเล็กๆแต่สิ่งหนึ่งคือบังเอิญว่าน้องมีคุณสมบัติข้อหนึ่งของการเป็นคู่รักที่ดีคือน้องพูดและน้องสื่อสารกัน และนิวฟังอย่างเข้าใจนิวไม่ ด้อยค่าปัญหาของนาวและเขายังทำให้รู้สึกเสมอว่าหนูหันมาหนูจะเจอเขาเพื่อว่าวันนั้นเราไม่ต้องไปหาสาเหตุละ
ใช่ค่ะ
แค่เรารู้แล้วหรอกว่าวันนี้เราได้เจอคู่ที่ดีที่เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ ถ้าวันหนึ่งข้างหน้ามันจะพีคขึ้นมาอีก
มันเกิดขึ้นมาอีกไอ้บ้าคนนั้นมันจะ
คราวนี้ไม่ห้ามหนีไปประเทศอื่นก่อนเอาง่ายๆเราจะอยู่และเราจะรับมือกับปัญหาด้วยกันเพราะอย่างน้อยหนูมีบทเรียนแล้ว
อยู่ไทยไปก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ
และบทเรียนที่สำคัญก็คือ มันไม่ง่ายที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ยอมรับเราในทุกโมเมนต์ของเรา รักเราในวันที่วันนั้นเรายังไม่ค่อยรักตัวเองเลยทำไมฉันดูแล้วรู้สึกว่าฉันไม่น่ารัก
ใช่ค่ะ
แต่เขายังรักเราอยู่เลย
พี่ว่าคนเราอารมณ์มันไม่เท่ากันทุกวันเนาะมันเป็นแค่สภาพจิตนะจุดจุดหนึ่งเท่านั้นเองพี่ถือว่าหนูโชคดีนาวคงจะโชคดีไม่ได้ถ้าไม่เจอผู้ชายอย่างนิว
ใช่ค่ะ
และนิวก็คงจะไม่โชคดีถ้าไม่เจอผู้หญิงอย่างนาวคือมันมีความพอดีกันอะไรบางอย่างแล้วก็อย่างพี่อ้อยบอกค่ะไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเกิดวันข้างหน้ามันจะเป็นอย่างเดิมอีกก็รู้แล้วไงว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เราจะรับมือได้ดีกว่าเขาที่แล้วล่ะทุกครั้งที่มันเกิด ปัญหาขึ้นพี่ว่ามันก็คือสิ่งที่มันให้ก็คือบทเรียนแหละ
วันหนึ่งหนูจะค้นพบว่าความสงบสุขสำคัญที่สุด
ถูก
ความธรรมดาคือสิ่งที่ดีที่สุด
ฝรั่งบอกว่า no news is a good news ใช่ไหม
No disagreement
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่โนนิวนี้นะนิวนี้ต้องมี
นิวเนี่ยต้องมีใช่ค่ะของมันต้องมีนะคะ
ค่ะ
พี่อ่านนะครับอยากฟังความเห็นพี่อ่านบ้าง
อ๋อพี่อยากรู้สึกว่ามันเป็นช่วงปกติของชีวิตเราพยายามมองหาความ พิเศษแล้วเราก็บอกว่านั่นคือความสุขบางครั้งสิ่งที่มันธรรมดามากๆเราก็เลยเผลอเบื่อแล้วพอเราเสียความปกติไปเมื่อไหร่เราจะแบบขอแค่ปกติคืนมาแค่นั้นเอง
12 ปีแล้วมาถึงวันนี้มีอะไรอยากบอกกันและกันบ้างคะ
ให้เขาเป็นตัวของตัวเองครับถ้าเขามีความสุขผมก็มีความสุขแล้วแค่นั้นเลยครับ
ขอบคุณที่อดทน
ฮึบ
ไม่ได้อยากร้องเลย <laughs> ก็บอกกับเขาตลอดค่ะว่าแบบ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษที่เคยไม่น่ารัก
ไม่หนูไม่เคยไม่น่ารักลูก
แล้วก็เรื่องเหตุการณ์วันนั้นนะคะ ก็พูดกับเขาตลอดว่าถ้าไม่ใช่พี่นิวอะ หนูก็คงไม่มีเราสองคนในวันนี้เลยก็ ขอบคุณจริงๆ
สุดท้ายขอฝากร้านขนมได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ตัดเข้าสู่โหมดทำมาหากิน
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ฝากร้านขนมนะครับEat Me Now by Chef Now นะครับ
ค่ะ
สามารถ add ไลน์ได้นะครับเมนูแรกของเราคือเค้กชาไทยครับและตอนนี้มีเมนูที่2เป็น
อ๋อ
นี่เอามาโชว์เลยมาเอามาโชว์เลยนี่เอามาให้ฝากเอามาฝาก
อ๋อได้เลยค่ะขอดูหน่อยนะโอเคครับ
เป็นเค้กช็อกโกแลต
พี่ฉอดด้วย
มีไหม
นี่พี่ฉอดหยิบ
มะพร้าวครับแต่ว่ายังไม่ได้
อุ้ยเค้กชา
ให้เลยเห็นไหม
เริ่ม
ไทยดูดีมาก
นี่คือชา
เค้กชาไทยน่า
เลยนะ
ไทย
ชาไทย
กินมากเลยค่ะ
ใครที่สนใจนะครับ add QR code ตรงนี้นะครับ QR code ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่
เอาจริงๆถ้าไลน์ add คือ at
@eatmenow.by now ค่ะ
นี่เธอฉันไม่เคยหยิบผลิตภัณฑ์ของ
นี่
อุ้ย
ลูกค้าไม่ให้เลยนะ
ลูกค้าใดๆมาก่อนในรายการนะเธอ
นี่พี่ฉอด tie-in นะจ๊ะพี่ฉอด tie-in
ค่ะ
อยากให้ลองชิมด้วยครับ
รีวิว by พี่ฉอด
ได้ครับ
สติกเกอร์นี้ผมเป็นคนติดครับ
อ๋อเป็นความภาคภูมิใจของน้องนิวค่ะ
ทั้งหมดนี้ทำแค่ติดสติกเกอร์เท่านั้น
ใช่ค่ะไม่ต้องมาแยกไข่แดงไข่ขาวอะไรให้
ครับ
อีกทีนะอ่ะฉันชงให้เข้มๆ
หนูแล้ว
@eatmenow
จุด by now
by ย้ำนะฮะไม่ได้แปลว่าทั้งสองคนไม่มีงานและไม่ได้แปลทั้งสองคนไม่รับงานจะมาทำขนมนะฮะเขายังทำทุกอย่างตามปกติอยู่
ค่ะ
และจริงๆวันนี้ปัญหาเรื่องงานที่เกิดขึ้นนะคะพี่ว่าเราเป็นกันทั้งวงการทุกอย่างมันก็มีขึ้นมีลงมีเปลี่ยนปกติเดี๋ยวมันก็หมุนวนกลับมา
วัน ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นความพิเศษจริงๆเกือบจะไม่เคยเห็นภาพนี้เลยที่ทั้งสองคนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เปิดใจคุยกันให้เราได้รู้จักเขารู้จักวิธีคิดแล้วก็ได้เรียนรู้ผ่านชีวิตของทั้งนิวแล้วก็นาวด้วยเช่นกันขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยครับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าปาวินวอชพร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน30วันและสัปดาห์หน้ามาเป็นคู่เหมือนกันแต่เขาแซงนะจ๊ะเขาแต่งงานแล้ว คู่นี้ก็คบกันนานมากนะครับและการละครั้งหนึ่งไม่เคยมีความคิดเรื่องแต่งงานเลย จนกระทั่งวันหนึ่งรู้ตัวอีกทีเป็นสามีภรรยาแล้วปูไข่และเจี๊ยบชมพูนุชครับเช่นกันไม่เคยเปิดใจที่ไหนนอกจากที่นี่เท่านั้น Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับทุกวันเสาร์ 11 โมงเราเจอกันที่ช่องวันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ความสัมพันธ์ที่ดีมันดีจริงๆนะแบบเวลาที่เราเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูหันมาทีไรหนูก็เจอเขาตลอดค่ะต่อให้หนูอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลหนูโทรหาเขาเขาไม่เคยไม่รับมันเลยทำให้เรารู้ว่าการมีเขาเนี่ยแหละมันดีแล้ว
สิ่งที่ผมผ่านมามันทำให้ผมเรียนรู้ว่าความต้องการความรักมันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาผมก็เลย ตั้งใจทำให้ดีที่สุดตั้งแต่วันนี้เลยถ้าเขามีความสุขผมก็มีความสุข
สวยงาม เพราะรักก็คือรัก